มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับเขาพยายามหาเงินทุกทางที่เขาจะหาได้เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตให้ผ่านพ้นไปแต่ละวันแต่ไม่ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะรับเขาเข้าไปทำงานจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้พบอุบัติเหตุโดยบังเอิญเขาจึงเลือกหนทางแห่งการเป็นนักข่าวฟรีแลนซ์และงานนี้มันทำให้เขานั้นมีเงินมากมายแต่ว่าความเป็นคนของเขากลับลดน้อยลงไปทุกๆวันและมันเป็นเพราะอะไรมาติดตามกันได้หนังเรื่อง Nightcrawler เรื่องนี้ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนังผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าลูครับเขานั้นตกงานมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแต่ว่าชีวิตนั้นก็ต้องดำเนินต่อไปเขานั้นได้หาเงินจากการขโมยของเศษเหล็กฝาท่อและลอกทองแดงเอาไปขายเพื่อนำเงินมาดำรงชีวิตให้รอดพ้นไปแต่ละวันแต่ว่าคืนนี้เขาถูกรปภนั้นจับได้ลูพยายามพูดบ่ายเบี่ยงเพื่อให้รปภนั้นเขวและเขานั้นมองเห็นนาฬิกาที่ข้อมือของรปภและเพื่อไม่ให้โดนจับได้เขาได้ทำร้ายรปภและขโมยนาฬิกาของชายคนนั้นมาเขาได้เอาของทุกอย่างไปขายแต่ว่าลูก็ไม่อยากเป็นมิจฉาชีพแบบนี้ไปตลอดเขาพยายามของานจากเจ้าของร้านขายของเก่าแต่ใครมันจะไปอยากรับขโมยเข้ามาทำงานในร้านกันล่ะครับแม้แต่ฝึกงานเพื่อเอาประสบการณ์แทนค่าแรงเจ้าของร้านยังไม่รับเลยครับและมันทำให้เขานั้นต้องรีบกลับบ้านไปพักผ่อนในขณะที่เขาขับรถกลับบ้านเขาก็ได้เจอกับอุบัติเหตุลูนั้นได้จอดรถลงมาดูและก็ได้มีช่างภาพสองคนวิ่งไปที่เกิดเหตุและพยายามบันทึกภาพต่างๆเอาไว้โดยความสงสัยลูได้เข้าไปถามช่างภาพทั้งสองคนช่างภาพคนนี้มีชื่อว่าโจเขาได้อธิบายสิ่งต่างๆให้กับพระเอกฟังว่าสิ่งที่เขาถ่ายมันจะถูกนำไปออกทีวีแต่รายได้นั้นมันก็ไม่ได้พอยาไส้หรอกครับแต่ภายในรถที่ลูเห็นมีแต่อุปกรณ์ราคาแพงมากมายเขาจึงได้ขอสมัครงานกับโจแต่เขาก็ไม่รับคนเพิ่มครับก่อนที่จะมีเสียงวิทยุดังขึ้นทำให้ช่างภาพคนนี้ต้องรีบไปที่เกิดเหตุจุดนั้นส่วนลูเมื่อได้รับข้อมูลต่างๆเขาได้มานั่งจ้องอยู่ที่หน้าจอทีวีและเขาก็ได้เห็นข่าวที่ออกทีวีคือข่าวรถชนกันบนทางด่วนที่เขานั้นเคยจอดดูมันทำให้ตัวของเขานั้นปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับว่าเขาจะเลือกหนทางแห่งการเป็นนักข่าวแล้วขายข่าวต่างๆที่เขาเจอให้กับสำนักข่าวแต่มันติดอยู่อย่างเดียวครับนั่นคือเงินเขาไม่มีเงินที่จะเริ่มต้นไม่มีเงินที่จะไปซื้ออุปกรณ์ดีๆมาถ่ายทำแล้วเอาคลิปไปขายแล้วมันจะมีวิธีไหนล่ะครับที่ลูจะทำได้นอกจากการขโมยเขาได้แซงจักรยานเสือหมอบคันนึงมาขายโดยเขาขอราคาเป็นเครดิตในการซื้อของจากร้านเพียงแปดร้อยดอลลาร์เท่านั้นและสิ่งที่เขาขอแลกไปนั่นคือวิทยุตำรวจและกล้อง Handycam และหลังจากนั้นเขาได้เริ่มปฏิบัติการต่างๆเขาได้ไปตามสถานที่เกิดเหตุที่ได้รับแจ้งทางวิทยุตำรวจแต่การที่เขาเป็นมือใหม่เขาไม่มีประสบการณ์เขามาที่หลังตำรวจและเขานั้นไม่รู้เลยครับว่าโค้ดตำรวจแต่ละโค้ดมันหมายถึงเหตุอะไรเขาได้ใช้เวลาเกือบทั้งคืนในการถ่ายเหตุแต่ละเหตุแต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับมือใหม่จนกระทั่งเขาได้ยินว่ามีเหตุยิงกันเกิดขึ้นเขาได้เข้าไปในที่เกิดเหตุและเลียนแบบตากล้องที่ยืนอยู่แถวนั้นอยู่แล้วแต่ลูนั้นเป็นคนที่มีความคิดเขารู้ว่าสำนักข่าวต่างๆนั้นต้องการอะไรถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกจรรยาบรรณหรือการเคารพสิทธิ์ของเหยื่อเพราะเขานั้นได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆโดยไม่สนใจเลยครับว่านั่นคือการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ทำให้ตำรวจที่อยู่แถวนั้นต้องมาไล่เขาออกไปพร้อมกับตากล้องที่เคยยืนอยู่แล้วและการที่เป็นมือใหม่ของพระเอกเขาไม่รู้เลยครับว่าเขาจะเอาของพวกนี้ไปขายที่ไหนหรือแม้แต่ว่าของพวกนี้ราคาเท่าไหร่แต่ด้วยความหูไวและความชาญฉลาดของเขาลูได้เดินตามตากล้องอีกคนไปโดยตากล้องคนนั้นกำลังตกลงราคา footage ที่เขาถ่ายและเมื่อลูได้ยินอย่างนั้นเขารีบตรงไปที่สำนักข่าวทันทีครับการที่เขานั้นเป็น no name ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขานั้นเอาอะไรมาขายและมันเหมือนจะหมดทางสำหรับเขาแล้วจนกระทั่งบออกข่าวที่ชื่อว่านีน่าทักขึ้นมาแล้วถามพระเอกไปว่าเขานั้นมี footage อะไรมาขายและมันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะเพราะทางนีน่าเองก็กำลังรอ footage ตัวนี้อยู่เธอนั้นก็ต้องการมันครับเพราะรายการข่าวของเธอถือว่าเป็นรายการที่เรตติ้งต่ำมากๆและสถานีสถานีนี้ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วมันจะไปสนอะไรกับอีกแค่คำพูดว่าจรรยาบรรณและเธอได้ตัดสินใจซื้อ footage ต่างๆที่ลูนั้นเอามาขายและราคาและค่าตอบแทนที่ลูได้รับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์มันเป็นเงินที่มากพอสมควรสำหรับคุณภาพงานระดับนี้ส่วนตัวของลูนั้นเป็นคนที่มีมารยาทเป็นคนที่นอบน้อมและพร้อมรับฟังความคิดเห็นของเธอเพราะเขาคิดว่าการที่นีน่ามาอยู่ในระดับนี้ได้คือคนที่เก่งและมีความสามารถมากๆและลูจะนำข้อแนะนำต่างๆจากนีน่าไปปรับปรุงให้ผลงานของเขานั้นดีขึ้นและเมื่อพระเอกนั้นเห็นข่าวของเขานั้นออกทีวีเขาก็เริ่มเอามันมาใส่ในพอร์ตของตัวเองและเรียนรู้โค้ดต่างๆของตำรวจว่าแต่ละโค้ดนั้นมีเหตุอะไรยิ่งไปกว่านั้นตัวของเขายังได้เริ่มรับสมัครงานเพราะถ้าหากว่าเขาขับไปถ่ายไปและเปิด จี พี เอส ไปมันคงไม่มีสมาธิแน่ๆคนที่มาสมัครงานนั้นมีชื่อว่าริกครับเขานั้นเป็นคนที่ไม่มีหลักไม่มีแรงไม่มีที่ซุกหัวนอนและเปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นแต่ว่ามือถือของเขานั้นมี จี พี เอส ลูจึงได้ตัดสินใจรับเขาเข้าทำงานทันทีในตอนแรกนั้นจะเป็นการฝึกงานโดยไม่รับค่าจ้างแต่ว่าริกนั้นก็ต้องการเงินครับจึงได้ข้อสรุปที่คืนละสามสิบดอลลาร์งานของริกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากฟังโค้ดวิทยุตำรวจว่าเหตุไหนสมควรไปและเหตุไหนมีความร้ายแรงและเปิด จี พี เอส ทำตัวเป็น navigator พาลูให้ไปถึงที่เกิดเหตุก่อนคนอื่นเพื่อที่เขานั้นจะได้ภาพต่างๆเอาไปขายแต่ว่าในตอนแรกพวกเขาก็ยังจูนกันไม่ติดมีข้อผิดพลาดบ้างไปที่เกิดเหตุช้ารวมทั้งบอกทางผิดแต่ไม่นานเขาทั้งสองคนก็ปรับตัวเข้าหากันจนได้พวกเขาได้มาที่เกิดเหตุก่อนเป็นพวกแรกลูพยายามสัมภาษณ์คนแถวนั้นแต่ข่าวพวกนี้มันคงเอาไปขายไม่ได้เงินแน่ๆเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในที่เกิดเหตุโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถึงแม้ว่าจะเข้ามาแล้วมันก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรสนใจเขาจึงเริ่มจัดฉากวางรูปต่างๆเพื่อให้มันเป็น footage ที่น่าสนใจเขาไม่ได้ไม่ได้ถามชื่อเหยื่อแต่กลับรู้ชื่อของเหยื่อเพียงแค่ดูหน้าซองจดหมายเท่านั้นแต่ทางห้องข่าวนั้นชอบมากๆเกี่ยวกับ footage ที่ลูเอามาขายและอย่างที่บอกนะครับช่างมันเถอะครับคำว่าจรรยาบรรณถ้าหากว่าเรตติ้งมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆและอีกอย่างพวกเขานั้นจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากโฆษณาส่วนลูก็ได้รับเงินที่เพิ่มขึ้นเขาได้เอาข่าวไปขายได้มากขึ้นออกทีวีได้มากขึ้นและก็ช่างไปเลยสำหรับการเคารพสิทธิ์เขตห่วงห้ามต่างๆเขาได้เข้าไปหมดมันทำให้ลูนั้นได้เงินมากมายจากการเอา footage ไปขายเขาได้ออกรถคันใหม่ซื้ออุปกรณ์ที่ดีขึ้นนี่ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาถึงสองเดือนแล้วแต่ว่าริกที่อยู่กับเขาตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยได้รับการขึ้นเงินเดือนเลยถึงแม้จะได้รับการชมจากการทำงานแต่ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดเพียงเล็กๆน้อยๆลูก็จะว่าเขาและขู่จะไล่เขาออกเสมอ และเองไม่สนกฎต่างๆของสังคมแม้แต่ผ่าไฟแดงไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นกลุ่มแรกเขาก็ยอมทำในอุบัติเหตุรถชนลูนั้นมาถึงที่เกิดเหตุเป็นพวกแรกและเหมือนเดิมครับเขาได้ลงไปจากรถและเริ่มถ่าย footage ต่างๆแต่มันไม่จบแค่นั้นการที่ได้ภาพที่ดีขึ้นองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์เขาจึงต้องจัดฉากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่มีคำว่าจิตสำนึกและความถูกต้องถ้าหากว่าได้เงินมาและมันทำให้ผลงานที่ออกมาได้รับความนิยมมากขึ้นผลงานของเขามันเป็นที่ประจักษ์ทำให้โจช่างภาพที่เคยอยู่บนทางด่วนมาคุยกับลูและขอให้เขานั้นไปร่วมงานด้วยโดยเขาจะออกรถตู้ใหม่อุปกรณ์ใหม่รวมทั้งแบ่งเขตในการหาข่าวส่วนเงินก็จะแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมทั้งเส้นสายของตำรวจแต่ว่าลูไม่รับครับเขาไม่รับมิตรภาพที่โจนั้นมอบให้เพราะว่าในตอนนี้เขาแทบจะรับเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพียงแค่เจียดเงินน้อยนิดให้กับคู่หูของเขาที่เริ่มต้นกันมาเท่านั้นเองและความทะเยอทะยานของเขามันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าเขาได้นัดนีน่ามาดินเนอร์เขาคุยต่างๆนานาโดยความฝันของเขาเขาไม่อยากเป็นนักข่าวแต่อยากเป็นผู้บริหารที่อยู่เบื้องหลังและเขาสืบค้นข้อมูลมามากมายยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้ลูนั้นไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วครับเขาไม่ใช่คนที่เปิดรับและพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากคนที่มีประสบการณ์แต่กลายเป็นคนที่หยิ่งผยองและมีความมั่นใจที่สูงมากๆเขาต้องการค่าแรงที่เพิ่มขึ้นแต่เท่านั้นมันยังไม่พอเขาต้องการชื่อเสียงและเขาอยากให้นีน่าอวยเขาต่อฝ่ายผู้บริหารแต่ว่างานของเขาก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นเมื่อลิกไม่ได้อ่าน memo การจราจรและไม่ทราบว่ามีการซ่อมถนนทำให้พวกเขานั้นไปถึงที่เกิดเหตุช้าเหตุครั้งนี้คือเหตุเครื่องบินตกและคนที่มาถึงเหตุก่อนพร้อมทั้งได้ footage ทั้งหมดไปมันคือพวกของโจและในตอนนี้จากมิตรภาพมันกลายเป็นคู่แข่งแบบชัดเจนและยิ่งไปกว่านั้นทางนีน่าเองก็ไม่พอใจมากๆที่เขานั้นไม่ได้ footage เครื่องบินตกเพราะนี่คือข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นรู้ที่รู้สึกผิดหวังและรู้สึกเสียหน้าแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปเพราะเขานั้นเป็นเหยี่ยวข่าวที่ต้องไปให้ทันในทุกเหตุการณ์เขาได้เลือกตรงไปที่เหตุการณ์รถตู้คว่ำแทนที่จะไปเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่าเมื่อถึงที่เกิดเหตุรถตู้คันนั้นมาช่างคุ้นตารถตู้สีฟ้ามีจานติดอยู่หลังรถและใช่ครับรถคันนั้นคือรถของโจที่ประสบอุบัติเหตุคู่หูของรูพยายามบอกว่าเราไม่ควรถ่ายเพราะพวกเขาคือเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันกับพวกเราแต่ลูก็ได้อ้างความเป็นมืออาชีพขึ้นมาและเขาก็ได้พยายามถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแบบเดิมๆเข้าไปซูมหน้าผู้ประสบเหตุแต่สายตาของเขามันไม่เหมือนคนปกติแล้วในตอนนี้เพราะจากคำที่โจพูดในที่เกิดเหตุตอนเครื่องบินตกมันทำให้ปีศาจร้ายในตัวของลูนั้นตื่นขึ้นและที่รถตู้ของโจนั้นคว่ำมันก็เป็นเพราะลูนี่แหละครับพอวันก่อนลูได้ไปที่บ้านของโจและมุดไปใต้รถตู้ของพวกเขาก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วค่อยออกมาและในคืนเดียวกันเขาได้ยินจากวิทยุตำรวจว่ามีเหตุบุกบ้านในพื้นที่ของคนรวยมีการใช้อาวุธและมาห่างจากพวกเขาไม่ไกลลูได้กลับรถแล้วรีบตรงไปที่เกิดเหตุทันทีพวกเขามาถึงก่อนตำรวจเขาได้คว้ากล้องแล้ววิ่งเข้าไปภายในบ้านหลังนั้นเขาได้มาเร็วขนาดที่ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุยังอยู่ในพื้นที่และกำลังจะหนีและทุกการกระทำลูนั้นได้ถ่ายบันทึกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของคนร้ายรถที่คนร้ายใช้หลบหนีแม้แต่เลขทะเบียนแต่ก็ด้วยความเร่งรีบของคนร้ายพวกมันไม่เห็นพระเอกและที่โชคดีไปกว่านั้นพวกมันไม่เห็นไฟ record เมื่อลูได้เดินเข้าไปภายในบ้านเขาได้พบกับเหยื่อมากมายเมื่อเขาเก็บ footage ทุกอย่างครบแล้วเขาจึงได้รีบวิ่งออกมาเมื่อเขาออกจากที่เกิดเหตุเขาได้แวะข้างทางครับเขาได้เอา footage ที่เขาถ่ายมาทั้งหมดมาดูมันเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆและเขาก็ทำอะไรบางอย่างกับมันก่อนที่จะตรงมาที่สถานีโทรทัศน์และเมื่อนีน่าเห็นสิ่งที่พระเอกเอามาให้เธอนั้นยิ้มอย่างดีใจครับเพราะนี่คือข่าวใหญ่ที่สุดที่เธอกำลังจะทำและเรตติ้งที่กำลังจะพุ่งเข้ามาถึงแม้ว่ามีคนพยายามคัดค้านว่านี่ไม่ถูกจรรยาบรรณแต่เพื่อเรตติ้งแล้วเธอก็ทำได้และเธอไม่ฟังใครทั้งนั้นที่จะมาขัดขวางแถมเธอยังใช้ช่องว่างทางกฎหมายเสนอเหตุการณ์นี้ออกไปอีกด้วยในส่วนของรูเขานั้นเห็นว่านี่คือข่าวที่สำคัญและเขานั้นอยากได้เงินมากขึ้นแต่ยิ่งกว่าเงินแล้วตอนนี้เขาเหมือนไม่ใช่คนคนเดิมเขาอยากมีชื่อเสียงเขาอยากให้ทางสถานีโทรทัศน์ให้เครดิตกับเขาแถมยังอยากให้สถานีโทรทัศน์บอกด้วยว่าพวกเขานั้นเอาข่าวของบริษัทของลูมาออกหลายๆครั้งแล้วแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะครับเมื่อผลประโยชน์มันลงตัวคนคนหนึ่งอยากได้เรตติ้งคนคนหนึ่งอยากได้ชื่อเสียงและเงินทองพวกเขานั้นจึงร่วมมือกันทำงานและมันเป็นอย่างที่รูนั้นต้องการเขามีชื่อเสียงเพราะสำนักข่าวเริ่มให้เครดิตกับเขาแถมผู้บริหารสถานียังโทรมาชมพวกเขาอีกด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่แน่นอนครับเมื่อตำรวจรู้ว่าใครคือคนที่ถ่ายวิดีโอนี้เขาจึงต้องมาตามสืบและหาข้อมูลต่างๆที่ตัวของรูนั้นอาจจะเห็นทางตำรวจได้ถามว่ารูนั้นเห็นคนร้ายหรือไม่เขาได้ตอบว่าเขาเห็นแต่มันมืดมากเขาจำอะไรไม่ค่อยได้และเขาอ้างว่าด้วยความตกใจเขาไม่ได้กดถ่ายในขณะที่คนร้ายกำลังหนีพร้อมทั้งมอบวิดีโอทั้งหมดให้กับตำรวจไปแต่จริงๆแล้วที่เขาจอดรถแวะข้างทางเขาได้ตัดส่วนบางส่วนออกไปนั่นคือส่วนที่คนร้ายกำลังหลบหนีเพราะว่าลูเริ่มมาค้นหาคนร้ายจากเลขทะเบียนรถที่เขาเจอเมื่อเขามีข้อมูลทุกอย่างแล้วสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือไปรับเพื่อนร่วมงานคู่หูและหุ้นส่วนในคนคนเดียวกันเขาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้กับริกฟังริกพยายามบอกให้เขาแจ้งตำรวจแต่เขานั้นไม่ยอมแจ้งแถมยังชมประสบการณ์ของเขาว่าเขาพัฒนาตัวได้ดีมากๆและอยากให้ริกนั้นเรียกกันมาเลยว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่และคู่หูของเขาเรียกเพียงแค่เจ็ดสิบห้าดอลลาร์เท่านั้นพวกเขาทั้งสองคนได้ไปตามข้อมูลที่ได้รับมาจนเจอรถของคนร้ายในขณะที่เขากำลังซุ่มรอคนร้ายออกมาริกได้ถามถึงรางวัลนำจับว่ามีหรือไม่และใช่ครับมันมีมันสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์และลูจะไม่แบ่งกับหุ้นส่วนของเขาแม้แต่เซนเดียวเพราะเขาถือว่าเขาเพิ่มเงินให้กับคู่หูไปแล้วแต่เงินที่ได้รับมากขึ้นตัวของคู่หูนั้นก็อยากจะได้รับมากขึ้นเช่นกันครับเขาเลยบอกว่าเขานั้นอยากได้รับเงินเพิ่มและมันทำให้รูรู้สึกไม่สบอารมณ์เพราะหุ้นส่วนของเขาอยากได้ถึงครึ่งหนึ่งจากเงินที่หาได้ภายในคืนนี้และดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะยอมแบ่งเงินรายได้ครึ่งหนึ่งให้กับเขาพวกเขาซุ่มอยู่แบบนี้เป็นระยะเวลานานพอสมควรโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้แจ้งตำรวจและการเคลื่อนไหวก็เริ่มขึ้นคนร้ายได้ขับรถออกไปพร้อมทั้งมารับคนร้ายอีกคนหนึ่งก่อนที่จะจอดที่ร้านอาหาร เมื่อลูกับคู่หูเห็นอย่างนั้นเขาจึงได้โทรแจ้งตำรวจบอกทุกสิ่งทุกอย่างและบอกชื่อจริงให้กับทางการรู้และแน่นอนครับการเป็นเหยี่ยวข่าวของเขาเขานั้นอยากได้ข่าวเขาอยากได้ตอนที่จับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนและนี่คือเหตุผลที่เขาไม่แจ้งตำรวจตั้งแต่แรกว่าเขารู้ว่าคนร้ายคือใครลูนั้นอยากให้ลิกลงไปถ่ายด้วยแต่คู่หูเขาไม่ยอมและเขาไม่อยากจะลงจากรถแม้แต่นิดเดียวแถมยังด่าพระเอกอีกด้วยพระเอกนั้นก็พยายามพูดสิ่งต่างๆนานาจนทำให้เขาลงไปถ่ายอีกมุมหนึ่งได้พวกเขาได้ตั้งกล้องถ่ายทั้งสองมุมถ่ายเข้าไปภายในร้านในขณะที่ตำรวจนั้นได้เดินมาคนร้ายที่ไหวตัวทันได้เปิดฉากยิงใส่ตำรวจทางตำรวจจึงได้สวนไปและมันทำให้คนร้ายหนึ่งคนนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนอีกคนหนึ่งได้หนีออกมาได้มันพยายามขับรถหลบหนีแต่ก็มีเหยี่ยวข่าวตัวจริงอย่างลูและคู่หูนั้นขับรถตามไปพระเอกเป็นคนขับส่วนลิกนั้นเป็นคนที่ถ่ายเขาได้พยายามไล่บี้รถตำรวจและรถของคนร้ายเพื่อไม่ให้พลาดช็อตเด็ดๆแม้แต่วินาทีเดียวและช็อตเด็ดที่เขาต้องการนั้นมันก็มาถึงครับเมื่อรถที่พวกเขานั้นไล่ตามเกิดเหตุพลิกคว่ำและเมื่อจอดรถลูก็ไม่สนใจอะไรเลยเขารีบเดินไปที่เกิดเหตุเขามองไปภายในรถของคนร้ายก่อนที่จะเรียกลิกออกมาพร้อมทั้งบอกว่าคนร้ายนั้นตายแล้วและเขาลงมาถ่ายคนร้ายส่วนพระเอกก็ได้ไปแอบถ่ายอยู่มุมอื่นก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นใช่ครับคนร้ายนั้นยังไม่ตายและเสียงปืนนั้นคือเสียงปืนที่คนร้ายยิงลิกลูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและรู้ว่าคนร้ายนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่เขาก็ไม่เตือนคู่หูของเขาโดยลูนั้นอ้างว่าเขาไม่อยากเอาชีวิตลูกจ้างมาเสี่ยงกับความสำเร็จของบริษัทและอ้างถึงเหตุที่เขาทั้งสองคนทะเลาะกันบนรถและลูคิดว่าคู่หูของเขาทำอีกแน่ถ้ามีโอกาสในตอนนี้ลูแทบจะไม่มีความเป็นคนหลงเหลือแล้วเขาไม่มีความเสียใจแม้แต่นิดเดียวที่คู่หูที่อยู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนนั้นตายเขายังยิ้มยังหัวเราะและเดินเข้ามาภายในสถานีโทรทัศน์แต่ยิ่งไปกว่านั้นนีน่าได้เป็นบออข่าวกลับเห็นดีเห็นงามด้วยและชอบในผลงานชิ้นนี้ของลูมากๆและเธอยังไม่ยอมฟังความจริงความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดถึงแม้ว่าจะมีการสอบสวนมาแล้วว่านั่นคือความขัดแย้งของธุรกิจมืดในตอนนี้เธอสนใจแต่เรตติ้งไม่สนใจจรรยาบรรณและความถูกต้องส่วนลูนั้นถูกจับไปสอบสวนเพิ่มเติมเขาได้ให้การต่างๆโดยที่ไม่มีความเสียใจแม้แต่นิดเดียวที่คู่หูเขาตายแต่ทางตำรวจนั้นก็เอาผิดอะไรเขาไม่ได้ครับเมื่อครบกำหนดเวลาทางตำรวจก็ต้องปล่อยตัวเขาออกมาเขาเดินออกมาด้วยสีหน้าปกติสวมนาฬิกาที่เคยขโมยแต่ว่าตัวเขาเหมือนขายวิญญาณให้กับปีศาจเพราะในตอนนี้จิตสำนึกและความเป็นคนของเขามันได้หดหายไปทั้งหมดแล้วเขาได้ขยายบริษัทของเขารับพนักงานเพิ่มขึ้นและดำเนินกิจการของเขาต่อไป ก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Nightcrawler ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดผมต้องขออภัยมาณที่ด้วยขอบคุณครับ